ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่เจ็ดสิบกันแล้วนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม กล่องปฐมพยาบาลอยู่ที่ใคร เอาออกมาเร็ว หัวหน้า รีบเรียกรถพยาบาลเร็วเข้า มันแข็งมาก ที่นี่ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของมันได้ ต้องให้ทุกคนหนีไป ไม่อย่างนั้นจะตายกันหมด อย่า อย่าเข้ามา ไป รีบหนีไป รายงานพวกผู้อาวุโสทันที มีแค่พวกเขาที่จัดการได้ ความแข็งแกร่งของมันพวกแกรับมือไม่ไหว หัวหน้าบาดเจ็บหนักขนาดนี้ถ้าปล่อยไว้ก็คง หัวหน้าไปด้วยกันเถอะครับ ไม่ได้ฉันยังมีภารกิจ พวกแกคืออนาคตขององค์กร ไปซะ ฉันไปไม่ได้ เพราะว่าฉันคือ หัวหน้าองค์กรมังกรสาขาหลงเฉิน ผู้มีวิชาขั้นแปดเฉินไห่ หัวหน้าพวกเราเข้าใจแล้วครับพวกเราจะไป เราต้องแข็งแกร่งขึ้นเราจะเข้มแข็งให้ได้อย่างหัวหน้า หัวหน้าผมจะจดจำคุณไว้ตลอดไป พวกตะวันตก ฉันจะต้องแก้แค้นแน่ คือว่าถามอะไรหน่อยสิ ข้างในนั้นมีไอ้ตัวเขียวยาวหน้าตาเหมือนค้างคาวกำลังทำเรื่องวุ่นวายอยู่หรือเปล่า คุณคือ เป็นคอที่นุ่มดีจัง เมื่อกี้ดันมีคนมาขัดจังหวะซะได้ ตอนนี้ถึงเวลาฉันลิ้มรสชาติของเธอแล้ว ขอร้องละ ฉันขอร้อง เอ๊ะ ฉี่เหรอ ฉันไม่ชอบพวกสกปรก แกไม่มีสิทธิ์เป็นคนของฉันแล้ว กัดหัวแกให้ขาดไปเลยแล้วกัน ปล่อยเธอนะ ฉันจะไม่ ไม่ยอมให้แกทำร้ายใครได้แม้แต่คนเดียว ต่อให้ฉันต้องสละชีวิตก็ตาม พลังหยดน้ำกระสุน หืม ทำไมแกยังไม่ตายอีก ถ้าแกยังไม่ตาย ฉันก็ยังไม่ตาย เพราะแก ฉันเริ่มรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ ตอนแรกฉันแค่จะเปลี่ยนคนคนเดียวให้กลายเป็นทาสรับใช้ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันจะฆ่าให้หมดทุกคน ไอ้หมอนั่นมันจะฆ่าทุกคน ในนี้อย่างน้อยก็มีสามหมื่นคน รีบหนีสิ ไอ้หมอนั่นมันจะฆ่าพวกเราแล้ว ไปลูกรีบไป เบบีตัวเองอยู่ไหน เวลานี้แล้วยังจะมาเบบีอะไร ถ้าไม่รีบหนี ได้มีจุดจบแบบเดียวกับผู้หญิงคนนั้นแน่ ฉันจัดการมันได้ พวกคุณไม่ต้องกังวล รีบหนีไปก่อน ไปอยู่ข้างหลังฉัน งั้นก็เริ่มจากแกแล้วกัน พวกไร้ฝุ่นนะ ไม่มีสิทธิ์อยู่บนโลกใบนี้หรอกนะ สลายไปซะ ไอ้พวกโง่ ต่อให้เป็นแบบนี้ ฉันก็จะไม่ยอมถอย ต่อให้ฉันต้องแหลกสลายเป็นผุยผง เป็นคนที่น่าสนใจดีนะครับ คะคะ คุณปิงฟาน ทำไมคุณถึง หลีกไปครับ คุณถอยไปเถอะครับ เควสเซียน เจ็ดรังสี ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ เจ็ดสิบ นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม